พอดีว่าวันนี้นะครับมันมีงานแต่งนะครับผมในเกมออนไลน์ใน IC นะครับโอ้โหนี่นะครับโอ้โหเจ้าบ่าวแม่งยังหล่อเลยนะโคตรสุดยอดเลยนะครับงานแต่งใน IC นะครับผมใจมากๆเลยนะครับพ่อแม่คงจะภูมิใจน่าดูนะครับผมเดี๋ยวแม่งเอาแม่งเลยดีกว่าเดี๋ยวแม่งเอาแม่งเลย เดี๋ยวเจ้าบ่าวนะเดี๋ยวเจ้าบ่าวนะครับ
ไม่อยาก
โอเคครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเคโทนอิสลาบนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ประเทศสี่คิงอาชีวะอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับผมพอดีว่าวันนี้นะครับมันมีงานแต่งนะครับผมใน IC นะครับโอ้โหนี่ครับเจ้าบ่าวนะครับโอ้โหประกาศแอดมินประกาศครับหากพบผู้กระทำผิดโปรดแจ้งผู้ดูแลระบบนะครับได้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาพังงานแต่งมันนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนแทงมานะเฮียแม่งไล่ล่ากูนะครับโอ้โหเจ้าบ่าวแม่งยังหล่อเลยนะผมว่าใส่สูทมาแล้วนะครับผม เย็ด มีหอยหิวด้วยว่ะ เย็ดมีหอยหิวด้วยนี่นะครับโอ้งานแต่งนะครับผมนี่นะโอ้ โหยังสวยเลยเย็ดโคตรสุดยอดเลยนะครับงานแต่งใน IC นะครับผมภูมิใจมากๆเลยนะครับพ่อแม่คงจะภูมิใจน่าดูนะครับผมเราไปส่องบรรยากาศก่อนนะครับผม มีการเปิดเพลงแดนด้วยนะมีการเปิดเพลงแดนด้วยนะเห็นปะนี่เจ้าสาวเจ้าบ่าวนี่ครับเจ้าสาวเจ้าเย็ดพี่เด็กช่างเดินรอว่ะ เดี๋ยวแม่งเอาแม่งเลยดีกว่า เดี๋ยวแม่งเอาแม่งเลย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวชนแก้วหน่อยครับเจ้าบ่าวขอชนแก้วหน่อย
เดี๋ยวเอาเจ้าบ่าวนะเดี๋ยวเอาเจ้าบ่าวนะครับ
ไม่อยากเดิน
มันแทงไม่ได้นะครับโอ้โหจบเลยนะไอ้เหี้ยแม่งแทงไม่ได้นะครับ
A few moments later.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้งานเลิกกี่โมงครับเนี่ย
เริ่มเลยเลิก
เลิกครับพี่เลิกครับเลิก
น่าจะเลิกแล้วแหละ
อ๋อได้ครับได้ครับโอ้แม่งเรือไม่ได้ว่ะเหี้ยไม่อยู่กันเต็มเลยนะครับผมตอนนี้ชนก็ชนไม่ได้นะครับ ไอ้เหี้ยเสร็จระบบว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เอางี้เดี๋ยวผมจอดรอก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเรือไม่ได้นะผมก็ขอแบบขอเรือเป็นการแบบว่าระเบิดหูแล้วกันนะ แต่ว่าระเบิดหูหน่อยนะครับผมแม่งเรือไม่ได้จริงๆว่ะไอ้เหี้ย
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สักเสียมาคอยมึงอยากจะลงกูหลอกที่เดียวเลยลงไอ้พวกมันที่มันมาจีบเราเนี่ยจากกูฉีกเข้าก็ได้น้อง แต่มึง
<laughs>
I don't wanna say กับคนใจแค่ก็พูดดีกับพวกคนกำมัดและไม่ชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงไม่ก็ชอบพวกมึงมันมาไม่ได้ มาดูคนจะพูดให้ซ้ำเป็นฟลาฟลาฟลาตาเป็นมือซ้ำเป็นคนจะโซโซโซตัวเป็นไฟซ้ำเป็นยาไปเลยชองมาซ้ายก็ซ้ายนะก็เป็นยามาชอบเชื่อมาเวซ้ำเป็นกาดีเอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี Yeah. Wow.
เอาอีก
When the first thing for the book got my hat I don't wanna say it พวกคนใจแคบบอกพวกนี้ก็บอกว่าพวกกำหมัดและพวกกูคนจังหวะและพวกกูซับหลายแตกบอกพวกนี้ก็จอและกูซับตัวไปฟังมึงไม่มีทางที่เทียบกูหลายใจห้าวไม่ชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงไม่ก็ชอบพวกมึงมาไม่ได้กูว่า แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสียมาคอยมึงอยากจะลงกูกูลงที่เลียว ลงไอ้พวกมันที่มันมากรีดเราเลียนหาพระเจ้ากู